สวัสดีครับ ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ มาครับมาดูว่าป้าอรทำอะไรเนาะ
สวัสดีนะคะ ป้าอรจะมาทำหมกปลานะคะ หมกปลาค่ะ นี่นะคะปลาที่ย่าพาไปยกยอนะคะ ป้าอรออกมาจากช่องฟิตแล้วนะคะ จะมาทำหมกนะคะ ก็จะมีนะคะ นี่ค่ะ มีพริกแล้วก็ตะไคร้ ป้าอรหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกตะไคร้แล้วก็ข่าด้วยนะคะ หั่นแล้วนะคะ จะเอามาตำเนาะค่ะเนาะ มาตำ ก็จะใส่เกลือด้วย ใส่เกลือนิดนึง เกลือนิดนึง ตำให้ละเอียดค่ะ ต้องใช้กำลังเยอะนะคะ ตำถึงจะแตกถึงจะละเอียดเนาะค่ะเนาะ ตะไคร้ข่าซอยละเอียดแล้วก็ตำใส่กับพริก แล้วก็มีเกลือด้วยหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ก็มาตำให้ละเอียด มานะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ มาดูนะคะ วิธีทำหมกปลาป้าอรนะคะ แขน จะได้มีกล้ามมัดๆเหมือนลุงพลเนาะค่ะเนาะ ตำพริกทีก็กล้ามขึ้นเลยนะคะ อ้าวแหลกแล้ว แหลกแล้วนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะแหลกแล้วแหลกแล้ว ก็จะเอาลงใส่หม้อนะคะลงใส่หม้อ นี่แน่ เห็นไหมคะคุณ FC สีพริกป้าอรสีแดงมากเลยนะคะ โขลกละเอียดแล้ว นี่นะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าต้ม น้ำปลาร้าต้มนะคะนี่ค่ะ ชึบลงไปเลย อีกนิดนึงค่ะ ช้อนหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าปลาก็เยอะนะคะเนาะ พอ ชูรสใส่ด้วย ชูรสนะคะ ผงนัวเนาะค่ะเนาะ ใส่เท่าที่เราต้องการนะคะ โอเคค่ะ ใส่เยอะก็นัวเนาะค่ะเนาะใส่น้อยก็ไม่นัวเนาะค่ะเนาะ ก็จะคนเข้าหากันก่อนนะคะโอ้มีปลาตัวใหญ่ด้วย ไม่เป็นไรค่ะหมกเนาะค่ะเนาะ นี่เขาเรียกหมกหม้อนะคะ หมกใส่หม้อนะคะป้าอรจะไม่ได้ห่อใบตองนะคะ คนคนให้เข้าเนื้อเนาะค่ะเนาะ โอ้หน้าตาสีสันน่ากินมากเลย ก็จะใส่นี่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกหอมนะคะ ดอกหอม ดอกหอมป้าอรจะใส่ลงไปพร้อมกับปลาเลยนะคะ เพราะว่าจะเอาไปตั้งเตาไฟก็จะไม่ต้องมาคนเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องคนเลยนะคะ เพราะว่าปลามันปลาตัวเล็กเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องคนนะคะ เนี่ยป้าอรก็จะคนตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็จะไปตั้งหม้อตั้งไฟเนาะค่ะเนาะ ตั้งเตา กะว่าสุกแล้วก็คือปิดแก๊สแล้วก็กินได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการหมกใส่หม้อนะคะ ไม่ได้หมกใส่ใบตอง ไม่มีใบตองนะคะเนาะ ตามตลาดก็ไม่มีหายากนะคะ ใบตอง นี่นะคะเป็นดอกหอม ดอกหอม แล้วก็ใส่ตามไปด้วย ใบแมงลักนะคะ เนี่ยใบแมงลักด้วย ใบแมงลักแล้วก็มี ใบมะกรูดด้วยนะคะ นี่ใบมะกรูด ป้าอรก็จะใส่ไปด้วยกันเลยนะคะ กับใบแมงลัก คนให้เข้าเนื้อเนาะค่ะเนาะ วิธีการหมกปลาใส่หม้อนะคะ ใส่ดอกหอม ใบแมงลักแล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ เวลาเราไปตั้งเตาเนาะค่ะเนาะไม่ต้องคนเลยนะคะ กะว่าสุกแล้วเราก็ เอาออกมากินได้เลยนะคะ ป้าอรก็จะ คนให้เข้าเนื้อก่อน แล้วก็จะเอาน้ำใส่ด้วยนะคะ น้ำใส่ด้วย น้ำใส่ด้วย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราหมกเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องคนเลย คนนี่ก็คือจบแล้ว หมกปลาใส่หม้อ ไม่ได้ห่อใบตอง เพราะว่าไม่มีใบตองนะคะ ที่ตลาดก็ไม่มี ดูนะคะ คุณ FC น่ากินไหมคะ อันนี้สูตรป้าอรนะคะ สูตรป้าอรนะคะ ยังไงยังไงก็ ถ้ามีโอกาสป้าอรก็จะไปทำหมกอย่างนี้นะ ให้ป้าแต๋นกับลุงพลกินอยู่ที่บ้านกกอกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เพราะว่าใส่หมดแล้วนะคะเนาะ น้ำปลาร้า แล้วก็ชูรส ตะไคร้ ข่า แล้วน้ำปลาใส่แป๊บนึง ปลาด้วยน้อยนึง เพราะว่าใส่ผักเยอะเนาะค่ะเนาะ คนให้เข้าเนื้อ นี่แหละค่ะ <coughs> จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เราก็จะไปติดเตาไฟเนาะค่ะเนาะ ก็จะตั้งไว้เลยนะคะ ปิดฝาตั้งไว้เลย จนให้น้ำแห้งเนี่ยนะคะ เราถึงจะเอาออกมากินได้เนาะค่ะเนาะ กะว่าสุกเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เรียบร้อย นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หมกปลา ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ป้าอรก็พร้อมที่จะไปติดเตาแก๊สเนาะค่ะเนาะ ตั้งแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะทำอย่างนี้นะคะ ไปหมก จะปิดฝาอย่างนี้นะคะ ท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ